MG ZS สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ เป็นการกลับมาครั้งสำคัญของรถ SUV ขนาดเล็ก ยอดนิยมจากค่าย MG ที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ทั้งหมด ทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะเพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้รถรุ่นใหม่ ที่เน้นความคุ้มค่าความหรูหรา และความล้ำสมัยรถรุ่นนี้ถูกพัฒนาภายใต้แนวคิด Smart Style Smart Drive ที่ผสมผสานดีไซน์สปอร์ตเข้ากับเทคโนโลยีอัจฉริยะอย่างลงตัว MG ZS สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่รถ SUV ทั่วไป แต่คือยานยนต์แห่งอนาคตที่ตอบสนองทั้งความสบาย และสมรรถนะได้อย่างครบถ้วน การออกแบบภายนอกของ MG ZS สองพันยี่สิบหก ถูกปรับให้มีความทันสมัย และโดดเด่นมากยิ่งขึ้นด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าใหม่ทรง Stellar Matrix Grid ขนาดใหญ่ที่ดูหรูหรา และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ที่ให้แสงสว่างคมชัด พร้อมดีไซน์ Daytime Running และทรงโค้งที่สะท้อนความล้ำยุคกันชนหน้าออกแบบใหม่ ให้มีมิติและความสปอร์ตยิ่งขึ้น พร้อมช่องดักอากาศขนาดใหญ่ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อนเส้นสายด้านข้างถูกปรับให้มีความโค้งมนมากขึ้น เพื่อช่วยเพิ่มความลู่ลม และให้ความรู้สึกพรีเมียมมากกว่าเดิม ส่วนด้านท้ายของ MG ZS สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ที่ดูแข็งแกร่ง และล้ำสมัยไฟท้ายเลดทรง Horizon Line ที่เชื่อมต่อกัน เป็นเส้นยาวตลอดแนวเพิ่มความสปอร์ตและหรูหราในเวลาเดียวกันกันชนหลังตกแต่ง ด้วยวัสดุโครเมียมและดิฟฟิวเซอร์ดีไซน์ใหม่ ที่ช่วยให้รถดูมีพลังมากขึ้นล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่ ที่ให้ความรู้สึกทั้งสปอร์ตและหรูหราในเวลาเดียวกันตัวถังมีให้เลือกถึง เจ็ด สีรวมถึงสีพิเศษแบบทูโทนที่ตัดกับหลังคาดำเพื่อเพิ่มความโดดเด่น และตอบโจทย์ผู้ใช้รุ่นใหม่ ที่ชื่นชอบความแตกต่าง ภายในห้องโดยสารของ MG ZS สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยเน้นความหรูหรา และล้ำสมัยพื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางขึ้นจากรุ่นก่อน ใช้วัสดุตกแต่งคุณภาพสูงเช่นหนังสังเคราะห์แบบ soft touch และวัสดุพรีเมียม ที่ให้สัมผัสนุ่มมือแผงคอนโซลกลางดีไซน์ ล้ำยุคมาพร้อมหน้าจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่ สิบสี่ นิ้วแบบลอยตัวรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งการด้วยเสียงภาษาไทย Hello MG ที่สามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ภายในรถได้เช่นระบบปรับอากาศหน้าต่างและเครื่องเสียงนอกจากนี้ยังมีจอผู้ขับขี่แบบดิจิทัลเต็ม รูปแบบขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่แสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างชัดเจน และปรับรูปแบบการแสดงผลได้ตามโหมดการขับขี่ เบาะนั่งของ MG ZS สองพันยี่สิบหก หุ้มด้วยหนังแท้คุณภาพสูง พร้อมระบบปรับไฟฟ้า หก ทิศทางสำหรับผู้ขับขี่ และ สี่ ทิศทางสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าเบาะหลังสามารถพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านบนติดตั้ง หลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาที่เปิดกว้างเต็มพื้นที่ช่วยเพิ่มความโปร่งโล่งให้ห้องโดยสารระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และยังมีช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเพื่อรองรับอุปกรณ์รุ่นใหม่ MG ZS สองพันยี่สิบหก มาพร้อมขุมพลังใหม่ล่าสุด สอง ทางเลือกคือเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร ดี เอช ซี วี ที ไอ Tech ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า และแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที รุ่นใหม่ ที่ตอบสนองได้รวดเร็ว และประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นอีกหนึ่งทางเลือกคือรุ่นไฮบริดที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรทำงานรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ Dedicated Hybrid Transmission ดี เอช ที ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและเร่งแซงได้อย่างมั่นใจระบบขับเคลื่อนล้อหน้าช่วยให้ ควบคุมง่ายและขับขี่ได้อย่างมั่นคงในทุกสภ.